นิวรณ์มี แต่อวิชชานุสัยก็มีด้วยใช่ไหมครับมีด้วยแต่ว่าตรงนี้ไม่มีท่านอย่านึกว่าตกไปนะครับเพราะว่าวิจิกิจฉาไม่เคยนำไปแสดงไว้ในหมวด ที่ทรงบัญญัติเรียกว่าอนุสัย ใช่ไม่ใช่นึกได้ไหมครับไม่มี ทีนี้ถามว่าทำไมถึงไม่มีเนี่ย ก็จริงๆแล้วตอบไม่ได้ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยครับมันก็อกุศลทุกตัวเนี่ยควรจะเรียกอนุสัยได้หมด เพราะเป็นของที่เรียกว่าติดเนื่องอยู่ในสันดานเรา แต่ที่ไม่มีนั่นเป็นเงื่อนไขในทางเทศนา อกุศลหมวดอื่นก็เหมือนกัน เป็นเงื่อนไขในทางเทศนาของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นอาการเทศนาเนี่ยบางทีก็มีส่วนเหลือที่ผมเคยกล่าวแล้ว เทศนาไม่หมด ที่เทศนาไม่หมดนั่นเพราะคำนึงถึงบุคคล ที่จะรับธรรม ที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับกิเลสตัวไหนอยู่ ก็ทรงแสดงแค่นั้น ไม่แสดงแบบแสดงมีเท่าไหร่คุณมาแสดงหมด ก็เรียกว่าเป็นการแสดงธรรมะแบบมีส่วนเกิน ในแง่ของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นท่านจึงแสดง อกุศลบทนี้แสดงว่า4 3 2หรือ16บางที16แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเป็นการแสดงในลักษณะการเรียนนั้น คือคำนึงถึงทฤษฎีหรือหลักปริยัติอย่างที่พระสารีบุตรทำ อันนี้ท่านจะประมวลหมด หรืออย่างในสังคหะ อภิธรรมสังคหะเคยเรียนแล้วใช่ไหมครับ อันนั้นนะมีเท่าไหร่ผลแสดงหมด เพราะคำนึงถึง ความ หมดจดในทางปริยัติ ความบริสุทธิ์ของปริยัติ ก็แสดงอย่างนั้น แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านหลายอย่าง แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นการแสดงใน ความมุ่งหวังการปฏิบัติ จึงมีลักลั่นกันเป็นธรรมดา ข้อสองนี่เราถามทำไม ถามเพื่อเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากคำว่ากังขา ไปสู่คำว่าวิจิกิจฉา เราต้องการจะถามว่าคำว่าวิจิกังขาของท่านน่ะ หมายถึงอะไรนะครับใครๆจะถามยังไงแล้ววิจิกิจฉาเนี่ยท่านบอกว่าพระอรหันต์ไม่มีกังขา เพราะท่านหมายถึงกังขาคือปฏิรูปกะ วิจิกิจฉา แล้ววิจิกิจฉาล่ะถ้าผมจะถามว่าวิจิกิจฉาเปลี่ยนมาเป็นอีกชื่อหนึ่งเนี่ย ท่านจะถือว่าพระอรหันต์มีไหม เขาก็บอกว่าไม่มี ทำไมถึงบอกว่าไม่มี เพราะ ในความเข้าใจของเขานั้น วิจิกิจฉาเขาหมายถึง กิเลสใช่ไหมครับเขาหมายถึงกิเลส ถ้าเอ่ยถึงตัวนี้เขาหมายถึงกิเลสอย่างเดียว ถ้าเอ่ยถึงกังขาเขาหมายถึงปฏิรูปกะวิจิกิจฉาอย่างเดียว แท้ที่จริงแล้วมันใช้ปนกันได้ ทั้งสองความหมาย คือทั้งสองความสงสัยนะ ในข้อสองเนี่ย แทนที่เราจะยกวิจิกิจฉาขึ้นมาตัวเดียว ก็จะเห็นว่าได้ยก วิจิกิจฉาที่ใช้ในคำอื่นๆมีคำอื่นพ่วงท้ายมาด้วย ก็เพื่อที่จะ แถลงไวยพจน์ด้วยนะครับแสดงไวยพจน์ด้วยแม้คำว่าวิจิกิจฉาเอง ก็ได้ใช้หลายคำไม่ใช่ได้ใช้คำเดียว ข้อนี้เมื่อถามพระวาทีแล้วก็ปฏิเสธ เพราะเขาปฏิเสธในความหมายว่าพระอรหันต์ไม่มีวิจิกิจฉาที่เป็นกิเลส ก็ถูกอีกใช่ไหมครับถูกไหม ถูกแล้วข้อหนึ่งถูกของเขาไหมที่เขาใช้คำว่ากังขาแล้วก็หมายถึงปฏิรูปกะ ก็ถูกของเขา แล้วถ้าถูกแล้วทำไมต้องมาถามมาพูดกันก็เพราะพูดเพื่อ จะชี้ให้เห็นว่าคุณอย่าไปผูกขาดความสงสัยอย่างหนึ่งด้วยคำหนึ่งความสงสัยอีกอย่างหนึ่งด้วยคำหนึ่ง มันผิดตรงนี้ใช่ไหมฮะผิดตรงนี้ ถ้าจะพูดให้ชัดลงไปเลยก็ต้องบอกว่าพระอรหันต์ไม่มีปฏิรูปกะกังขา แต่ยังมี กิเลสกังขาอย่างนี้ก็หมดเรื่องกัน มาดูข้อสาม ข้อสามนั้นก็เพียงแต่ถามในทางปฏิเสธจากข้อสองเท่านั้นเอง ในข้อสองนั้นถามว่าพระอรหันต์มีวิจิกิจฉาไหม เขาบอกไม่มี ตอนนี้เราตั้งคำถามในทางปฏิเสธว่าพระอรหันต์ไม่มีวิจิกิจฉาใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ คือรับว่าพระอรหันต์นั้นไม่มีวิจิกิจฉา ข้อสี่จะเป็นการกล่าวพาดพิงถึง บุคคลอีกคนหนึ่ง ที่เรียกว่าตรงกันข้ามกับบุคคลที่เป็นปัญหา คนที่เป็นปัญหาก็คือพระอรหันต์ คนที่เรียกว่าตรงกันข้ามกับพระอรหันต์อย่างสุดกูก็คือปุถุชน ปุถุชนนั้นตรงกันข้ามกับพระอรหันต์ ก็จะเอา สภาวะธรรมที่เป็นปัญหาเนี่ยครับ มาถามถึงปุถุชนดูบ้าง ว่าปุถุชนนั้น เป็นอย่างไร เป็นอย่างพระอรหันต์ ทั้งหมดหรือว่าเป็นอย่างพระอรหันต์บางอย่างต่างกันบางอย่าง ก็ดูถามนะครับข้อสี่กังขาของปุถุชนมีอยู่ และวิจิกิจฉา ของเขาก็มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าใช่ ที่ตอบว่าใช่นะก็หมายความว่า ปุถุชนนั้น ยังมีความสงสัยทั้งที่เป็นกิเลสและทั้งที่ไม่เป็นกิเลสถูกปะ เรายังมี ที่เป็นกิเลสนั้นเรามีเต็มเลย บริบูรณ์ ทุกเรียกว่าทุกข้อมีหมด ไอ้ที่เป็น ปฏิรูปกะเราก็มี ทีนี้ท่านอาจจะนึกว่าอ้าวบางทีมันก็ไม่มีบางครั้งเราก็นึกว่าเราไม่มี หรือบางครั้งเนี่ย มันก็โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นบ้าง บางคนก็มากหน่อยบางคนน้อยหน่อยคือจะมีเป็นบางครั้งไม่มีเป็นบางครั้งเนี่ยถือว่ามีนะเพราะละไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงถือว่ามีโดยคำนึงถึงความเป็นอนุสัย แต่พระอรหันต์เนี่ยท่านไม่มีเลยจริงๆอย่างนี้ถามถึงปุถุชนปรวาทีตอบว่าใช่นั่นก็ถูกหรือผิด ถูกครับถูกของปรวาทีแล้ว ข้อ5เราถามว่ากังขาของพระอรหันต์มีอยู่ และวิจิกิจฉาของ ท่าน ก็มีอยู่หรือปรวาทีตอบว่าไม่ใช่ ที่เขาตอบว่าไม่ใช่เนี่ย ความจริงในใจนะเขารับครึ่งข้อ คือเขารับว่าพระอรหันต์มี ปฏิรูปกะโดยเขาเรียกว่ากังขา แต่พระอรหันต์ไม่มีวิจิกิจฉาที่เป็นกิเลส ที่เขาเรียกว่าวิจิกิจฉา เนี่ยรับครึ่งข้อก็ต้องปฏิเสธนะครับ เพราะเราถือว่าผิดบ้างถูกบ้างนี่ก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อน เพราะว่ารูปการตอบนั้นจะต้องตอบแบบ ปรนัย นั้นถ้าผิดบางส่วนถูกบางส่วนต้องตอบไปเลยปฏิเสธไปเลย ถ้าถูกหมดจึงจะตอบ เพราะฉะนั้นที่ปรวาทีปฏิเสธว่าไม่ใช่ ก็ เท่ากับปฏิเสธว่าพระอรหันต์ไม่ได้มีทั้งสองอย่าง นั่นเองใช่ไหมฮะ ใครๆถามว่าพระอรหันต์มีวิจิกิจฉาสองอย่างไหม แล้วให้เราตอบว่าใช่ไม่ใช่ เราก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ คือไม่มีทั้งสองอย่าง แต่ถ้าให้ตอบแยกเขาก็จะต้องตอบแยกอย่างที่เขาได้ปรารภตอบมาในเบื้องต้น ข้อ6มาดูข้อ6ข้อ6นั้นเป็นการถามในรูปปฏิเสธ ว่ากังขาของพระอรหันต์มีอยู่ แต่วิจิกิจฉา ไม่มีแก่ท่านหรืออ้าวพอถามแยกนะครับนี่จะเห็นว่าเขาถามแยก ถามแบ่งส่วนที่ถูกใจกับแบ่งส่วนที่ผิดใจเขา เขาก็ตอบรับ ออกมาชัดๆเลยทีเดียว ว่า กังขาของพระอรหันต์ดีอยู่มีอยู่ เพราะเขาหมายถึง ปฏิรูปกะวิจิกิจฉายังมี วิจิกิจฉาไม่มีแก่ท่านเขาก็รับ เพราะว่าพระอรหันต์ไม่มีวิจิกิจฉาที่เป็นกิเลสแล้ว นั้นข้อ6ปรวาทีก็ตอบ ถูกอีกใช่ไหมครับ ถูกแต่ว่ามันผิดตรงไหนครับ เรื่องมันไม่จบแค่นี้เพราะมันผิดอยู่ตรงไหนมันผิดอยู่ที่เขาใช้คำว่ากังขากับวิจิกิจฉาแยกกัน ซึ่งเราจะต้องพูดให้เข้าใจ ข้อ7กังขาของปุถุชนมีอยู่แต่วิจิกิจฉา ไม่มีแก่เขาหรือปรวาทีตอบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าปุถุชนนั้น กังขาคือความสงสัยอย่างธรรมดาก็มีอยู่วิจิกิจฉาของเขาก็ไม่มีอยู่ เดี๋ยวของเขาไม่มีอยู่นะไม่ใช่ก็ปฏิเสธนะแต่จะฟังเดี๋ยวจะต่อกับคำตอบก็ไม่ถูก ก็หมายความว่า ถ้าเราคล้ายๆถามว่าปุถุชนเราเนี่ย มีความสงสัยที่ไม่ใช่กิเลส แต่ไม่มีความสงสัยที่เป็นกิเลสอย่างนั้นหรือ รับไม่ได้ นั้น เพราะว่าปุถุชนเรานั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราผูกคำถามถาม คือปุถุชนเรานะมีทั้ง ความสงสัยสองอย่างอะไร ถ้าถามว่ามีความสงสัยสองอย่างใช่ไหมเขาก็ต้องตอบว่าใช่ แต่ถ้าถามว่าไม่มีความสงสัยทั้งสองอย่างใช่ไหมเขาก็ต้องตอบว่า เดี๋ยวลองถ้าถามแยกขยายหน่อยนะครับมันเป็นสามอย่าง ปุถุชนเป็นอย่างไร คือหนึ่ง มีความสงสัยทั้งสอง สอง ไม่มีทั้งสอง แล้วก็สาม มี ปฏิรูปกะนะครับไม่มี วิจิกิจฉากิเลส แล้วก็สี่ มี ไม่มีก่อนก็ได้กลับกับข้อนี้ ไม่มีปฏิรูป แต่มี วิจิกิเลส นี่แบบขยายเต็มนะ นี่ในนี้เขาก็ ลัดเอาความไปบ้าง แล้วลองดูนะครับว่าปุถุชนคืออย่างเราเนี่ยกล่าวว่ามีวิจิกิจฉาทั้งสองอย่างถูกใช่ไหมครับ มีสองอย่าง ยังไม่ได้ละไม่มีทั้งสองอย่างถูกไหม ที่ก็รู้สึกจะเก่งกว่าพระอรหันต์ เว้นแต่ผู้มีสัพพัญญูเท่านั้นแหละครับถึงจะไม่มีทั้งสองอย่าง 100% แต่เราก็เอาบอกแค่ว่าพระอรหันต์ที่ มีอภิญญา นี่ก็ถือว่าไม่มีแล้วนะ ไม่มีโดยเอาไม่เอาลึกเกินไป เอาในคติโลกียธรรมเนี่ย ถ้าเป็นคติของ พระอรหันต์ ในอดีตในอนาคตพระพุทธเจ้าอาจจะมีบ้างแต่ว่าตรงนี้ก็เอาเพียงแต่ว่า เรื่องของโลกโลกเพราะฉะนั้นไม่มีทั้งสองอย่างนั้น จะต้องเป็น พระพุทธเจ้า กับพระอรหันต์ที่เป็น ปรอะไรครับ ปร ธรรม กุศลคือลืมอย่าง ปรธรรมกุศลจำได้ไหม คราวที่แล้วเราพูดถึง
มันมี บรรดายานต่างๆธรรมะกุศลกับปรธรรมกุศลก็มี
ก็มีสอง ถ้าสธรรม
ธรรมกุศล
ครับ อรหันต์สะอ๋ออย่างนั้นเลยอ๋อ
เป็นสัตว์ธรรมะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยพูดกันตรงนี้เดี๋ยวถึง ปรธรรมกุศลก็คือพวก อรหันต์ที่มีญาณบริภาณพูดให้รู้เรื่องให้ไม่รู้เรื่องหนักสิคือมีญาณที่เป็นองค์ประกอบ คือใช้ว่าเป็นอรหันต์ที่มีองค์ประกอบที่สมบูรณ์ ได้แก่มีอภิญญามีปฏิสัมภิทา พวกนี้เรียกว่าปรธรรมกุศล คือฉลาดในเรื่องโลกโลกด้วยพูดง่ายๆเรื่องโลกโลกเนี่ยตั้งแต่โลกที่มันเป็นอุตริมนุษย์ แล้วก็โลกธรรมดา ท่านก็เข้าใจ จึงเรียกว่าประเพราะว่าอื่นประอื่นตรงนี้หมายถึง นอกเหนือจากคุณของตน คุณของตนคือโสดาคุณไปจนกระทั่งถึงอรหันตคุณที่ตัวเองได้ผ่านได้บรรลุมาแล้ว อันนี้ไม่มีทั้งสองอย่าง คราวนี้ ปุถุชน ในข้อ3มีปฏิรูปกะไม่มีวิจิกิจฉาอันนี้ก็ผิดอีกใช่ไหมครับ ผิดอีก ไม่ใช่ ไม่มีปฏิรูปกะแต่มีวิจิกิจฉา ก็ไม่ใช่ คือไม่ใช่ทั้งสองอย่างก็ต้องปฏิเสธไปนะครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่ใช่ทั้งสองประการก็จะปฏิเสธ อันไหนที่ใช่ ทั้งสองประการตามที่เขาเข้าใจ เขาก็จะรับข้อนั้นเพราะฉะนั้นถ้าปุถุชนเมื่อเราถามว่ามีทั้งสองอย่างหรือ ก็จะรับ ถ้าถามว่าไม่มีทั้งสองอย่างหรือ เขาก็จะปฏิเสธ ก็นับว่าถูกต้องนะทีนี้รูปคำถามในนี้ก็จะมีอยู่เพียง บางส่วนไม่ครบ4ข้อ แต่ขยายเต็มก็อย่างนี้ ดูต่อไปนะครับใน คำถามที่8เราจะขึ้นคำถามที่8คำถามที่8นั้น ก็จะเลื่อยไปเนี่ยนะครับจะเป็นการระบุ วัตถุของวิจิกิจฉาวัตถุหมายถึงข้อต่างๆหรืออาการที่วิจิกิจฉาไปสงสัยในเรื่องต่างๆมี8คือที่เราเรียกว่าความสงสัยในธรรม8แต่ว่าที่จริงนั้นวิจิกิจฉาได้แสดงมาในที่ต่างๆมากอย่าง อย่างเช่นในปริเฉทที่8ที่9ปริเฉทที่9นั้น ก็จะมีบทหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องวิปัสสนาญาณคือกังขาวิตรณวิสุทธิ เขาพูดถึงญาณที่สอง ญาณที่สองนั้นมี ความสามารถเพื่อ การละความสงสัยในนั้นระบุความสงสัยไว้ทั้งหมด16อย่าง นะครับ บางแห่งนั้นมี15อย่าง เช่นในปฏิสัมภิทามรรค ประทานโทษในมหานิเทศ มี15อย่าง แล้วก็บางแห่งนั้นพูดเฉพาะการเดียว แต่ ในบางแห่งพูดเฉพาะ2การ เนี่ยอย่างเช่นในนี้มีแค่2การ อดีตอนาคตปัจจุบันไม่มี พูดตามนัยยะของอวิชชา ในวิสุทธิมรรคซึ่งเป็นที่มาของกังขา16นั้น โดยย่อแล้วกล่าวโดยการมี3การ แสดงเป็น3การนะครับ เป็นปัจจุบันอดีตอนาคตแล้วก็ซอยข้อย่อยออกไปเป็น16อย่าง สำหรับใน มหานิเทศ กล่าวแต่เฉพาะอนาคตการอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะกล่าวเพื่อสนับสนุนธรรมะ ที่ท่านได้กำลังเทศเรื่องอะไรอยู่ เดี๋ยวจะลองยกมาพอเป็นตัวอย่างแล้วก็จะ อภิปรายถึงเรื่องที่ ผมได้ กล่าวเป็นข้อสังเกตไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับว่าเรื่องวิจิกิจฉาทำไมถึงพูดถึงปัจจุบันอวิชชาทำไมถึงไม่พูดปัจจุบัน เดี๋ยวเราก็จะได้พูดกันทีนี้เราลองมา ดูวิจิกิจฉาในนี้8ซะก่อน วิจิกิจฉา8ก็มีความสงสัยในพระศาสดา ที่พอมาถึงบาลีในรายละเอียดท่านใช้คำว่ากังขาแทนเห็นไหมครับ ว่ากังขานั้นใช้แทน วิจิกิจฉาได้ ความสงสัยในพระธรรมความสงสัยในพระสงฆ์ความสงสัยในสิกขาความสงสัยในส่วนอดีตความสงสัยในส่วนอนาคตความสงสัยทั้งในส่วนอดีตส่วนอนาคต ความสงสัยในปฏิจจสมุปบาทธรรมว่า อันนี้แทนที่จะพูดแต่ชื่อเฉยๆว่าความสงสัยในปฏิจจสมุปบาทธรรม และจบข้อแค่นั้นท่านเติมสร้อย ตามพุทธพจน์นะครับว่าเพราะธรรมนี้เป็นปัจจัยธรรมนี้จึงเกิดขึ้น เวลาเราจดย่อทีเราก็ไม่เอาสร้อย อันนี้เป็นความสงสัย8อย่างเช่นความสงสัยในพระพุทธเจ้า ผมจะถามว่ามีใครบ้างที่ไม่เคยสงสัยเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเลย ไม่มี ทีนี้ถ้าที่ว่าท่านสงสัยเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสงสัยว่ายังไง ที่เราถือว่าหยาบที่สุดก็คือสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีหรือเปล่า มีหมายถึงเป็นมีตัวมีตนอยู่ในอินเดียหรือไม่ เคยสงสัยไหมครับ เดี๋ยวนี้สงสัยไหม เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยสงสัยแล้วศึกษาจนชัดผมไม่สงสัย เราศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณคดีเนี่ยครับรู้สึกว่าชัดเจนมาก เพราะนั้นก็เลยไม่สงสัยใครถ้าใครยังสงสัยถือว่ายังหยาบอยู่นะ ยังเรียกว่ามีกมลสันดานไกลศาสนาหน่อย ถ้าเข้ามาในแวดวงนี้แล้วมันก็สงสัย หรือถ้าไม่เข้ามาในนี้ถ้าศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดี ดีพอเนี่ยครับก็ไม่สงสัยเหมือนกัน ไม่ต้องมาเข้าวัดเข้าวา ทีนี้เราเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่เนี่ยด้วยเหตุผลหลายอย่างให้อภิปรายกันก็ไม่จบอ่ะ เช่นบางคนก็ได้อ่านพระไตรปิฎกแล้วก็รู้สึกว่าต้องมีแน่ หรือบางคนไปอินเดียมาเองก็มีแน่ หรือบางคนก็เพราะทำสมาธิแล้วพระพุทธเจ้ามาโปรดตอนทำสมาธิว่ามีแน่ ก็จะเหมือนกัน ก็ยังดีนะครับที่อย่างน้อยๆก็ช่วยทำให้ เรียกว่าชมพูทวีป อย่างหนึ่งในอาจารย์สงฆถาพูดในนัยยะนี้ แต่ในนัยยะอื่นก็มีพูดกัน สงสัยอีกนะครับผมก็ถูกถามเรื่อย ยิ่งพวกอ่านตำราแย่ๆก็เกี่ยวเรื่องพุทธประวัติเนี่ยชอบถามจัง ถามแล้วถามอีกนะครับพอถามบางทีถามเราตอบไปแล้วก็ยังมาสงสัยและต้องมาให้อธิบายย้ำอีกว่าจริงหรือเปล่า ตรงนี้ถ้าเอาจริงๆเราก็ไม่มีอะไรมายืนยันหรอก นอกจากจะยืนยันด้วยหลักฐานด้วยอะไรที่ดูแล้วแหมน่าจะมีแต่ที่นั่นนะ ถ้าสังคมแบบนี้ยังมีอยู่ก็เรียกว่าคู่กับทุกกับที่จะเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าก็น่าจะไปลงที่นั่น อ้าวนี่ก็ อย่างหนึ่งละลึกลงไปหน่อย เชื่อพระพุทธเจ้ามีแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนหลายๆองค์มีแล้วต้องไปลงที่นั่นทีนี้ที่ลึกลงไปกว่านั้นก็คือ พระพุทธเจ้านะทรงมีสัพพัญญุตญาณจริงๆหรือ ตรงนี้แหละครับผมก็ว่าก็ว่ารวมทั้งผมเองด้วยไม่ใช่ไม่เชื่อ วิจิกิจฉายังมีอยู่ นะมันไม่ใช่เป็นความสารเลวอะไรหรอกครับไม่ว่าใครนะครับที่จะสงสัยอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง ประกาศหรือเครื่องยืนยันคุณธรรมของตัวเองที่เข้าถึง นี่ถ้าไม่หลอกตัวเองจนเกินไปนะ ถ้าบางคนก็หลอกๆเราแบบเชื่อแบบไม่ต้องอาศัยข้อมูลอะไรไม่ต้องบรรลุธรรมแล้วก็หลับหูหลับตาเชื่อไปจบพระพุทธเจ้าไปก่อน <laughs> ทำนองนั้น แต่ถ้าจะเอากันด้วยเหตุผลด้วยคุณเครื่องรองรับเนี่ยมันต้องมีครับ ถ้าตราบใดเรายังไม่ ซึ้งในธรรมทั้งโดยปริยัติปฏิบัติเรียกว่าเราซึ้งในธรรมสูงเท่าไหร่วิจิกิจฉามันหายไปมากเท่านั้น ถ้าซึ้งในธรรมน้อย ถ้าว่าถึงว่าเราไม่หลับหูหลับตาเชื่อไปทรงเดชเนี่ยนะครับ ตามวิถีทางของวิญญูชนเนี่ยเราก็ยังจะต้องมี ถึงแม้ว่าจะมีเป็นครั้งคราวยังไงก็ถือว่ามีแหละ ว่าจริงหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ
อย่างเช่นหลักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันอย่างเจ้ารู้
ก็นั่นน่ะสงสัย หรือบางทีก็ สงสัยในคำสอนท่านสอนหรือถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เช่นว่า ไหน เป็นรู้ทุกอย่างจริงหรือไม่อย่างเงี้ยนะแหมนี่เรียกว่าเล่นสงสัยยอดยานเลยเชียว ก็น่าสงสัยเหมือนกันหลายๆอย่างนะครับว่า ยิ่งอ่านพระไตรปิฎกบางคนก็สงสัย บางคนก็ อย่างยกตัวอย่างเช่นราหูอมจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะสุรินทราหูสุริยเทพพวกนี้เหมือนกับท่านตรัสเป็นเทวดาหมด บางคนก็ว่าเป็นศาสนาพราหมณ์บางคนก็บอกว่ามีใครแต่งเสริมเติมเข้ามา ก็เรียกว่ารักษาพระพุทธหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าไว้ก็เลย ปฏิเสธไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่คนเขา เคลือบแคลงนะครับถ้าศรัทธาอยู่ก็มาก็ปฏิเสธตรงนั้นไป ถ้ายอมรับ พระไตรปิฎกหมด ก็รู้สึกว่าเกิดความเคลือบแคลง ใช่ไหมครับ
ที่คดีองค์ศีรษะ
ไหนฮะ
คือว่าเราตรงไว้นะ ตรง คนเชื่อมีตรงนี้ ไม่เชื่ออย่างนี้แล้วคนที่ไม่ยอมมีเขาจะเรียกว่า
อ๋อพวกนั้น ก็อย่าไปนึกว่าเขาไม่มีวิจิกิจฉากิจฉาวิจิกิจฉาเนี่ยมันจะมี ต่อเมื่อมีการ นึกหรือรับรู้หรือมีวัตถุมีช่องทางถ้าคนไม่เห็นช่องทางอันใดแล้ววิจิกิจฉานั้นไม่มี อย่างเช่น ไม่มีพระพุทธเจ้านะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยทีเดียวเพราะว่าถึงจะไม่ระบุตัวเป็นพระเจ้าก็อาจจะนึกว่าผู้ที่รู้ทุกอย่าง
บางคน
ถ้าอย่างนี้เป็นวิจิกิจฉาไหมก็คงจะอยู่ในข้อธรรมะ
แค่เขียนมา มันตั้ง100 ปีเชื่อถือได้สักแค่ไหนนะคะ
คือ การจะ พูดถึงปัญหานี้นะครับ มันต้องพูดกันอย่างคนที่อ่านพระไตรปิฎกหมดมาด้วยกันแล้วก็มีอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะพลิกหาหลักฐานกันได้ แต่ถ้าเราไปพูดกับคนที่ไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยถึงเราอ้างอะไรอะไรมายังไง เขาก็อาจจะนึกสมจริงสมจัง แต่เขาก็ไม่รู้ชัดเนี่ยถึงเราจะอ้างในทางตรงกันข้ามปฏิเสธเขาก็ฟังแล้วก็นึกสมจริงสมจัง โดยที่เขาเองเขาก็อย่างตามคำพูดของผู้ที่พูดให้ฟัง ข้อมูลตามนั้น โดยที่เราไม่ได้ไปจับต้องเองเนี่ยเขาพูดมาไงแล้วก็เชื่อไปตามนั้นแล้วแต่ว่าใครจะชักเหตุชักผลดีกว่า ทีนี้ถ้าปัญหาเรื่องนี้มัน ต้องมา ตั้งวงพูดกันแล้วก็พูดครั้งเดียวกันคงจะไม่จบเรียกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าถามเป็นส่วนตัวว่าอย่างผมเนี่ยผมเชื่อพระไตรปิฎกหมดไหมว่าเป็นพุทธพจน์หมด คิดว่าผมเชื่อหมดไหมล่ะ ผมบอกผมไม่เชื่อหมดหรอก อย่างน้อยๆเอาง่ายๆคำนำก็ไม่ใช่พระพุทธพจน์แล้ว คำนำพระไตรปิฎก หรือคำเขาเรียกว่าคำของพระสังคีติกาจารย์อมนาผมเคยบอกว่าพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่พุทธวจนะก็เคยพูดในบางความหมาย เพราะว่าพระไตรปิฎกนั้นเป็นแต่เพียงคำเล่าของพระสาวกเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ
สาวกนี่วงเล็บก็อรหันต์หรือเปล่า
ก็มีพระอานนท์เป็น สำคัญนะ
เขียนอย่างนี้ก็ไม่ตีแล้วบอกว่าพระอานนท์น่ะ
เป็นอรหันต์หรือเปล่านั่นแหละ
จำกันมาจำก็ เกินไป
ก็นี่แหละครับเพราะนั้นถ้าเราพูดว่าเป็นคำเล่าของภาษาวกเนี่ยเราก็ถอยย้อนไปดิครับถอยย้อนไปเดี๋ยวนี้การสังคายนาครั้งไหนครั้งไหนเนี่ย ไอ้ครั้งหลังๆเนี่ยไม่ยุ่งยากหรอกเพราะว่าเป็นคำที่เพียงแต่คล้ายๆว่าตรวจปรูฟเท่านั้นเองสังคายนาครั้งหลังนี่นะ กับจัดสารบบจัดสารบัญนะทำกันสองอย่าง
ถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่จริงเนี่ยคนที่แปลบาลีแต่บางคนก็ไม่แตกฉานก็มาแปลเป็นเอง
มันไอ้อย่างนั้นนะเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ทีเดียวแต่เราน่ะยังดีกว่ามหายานเขาที่เขาทิ้งบาลี ของเราเรายังสาบาลีไว้มีอะไรแล้วก็ไปหาหนังสืออ้างอิงคือฉบับบาลี ทีนี้ถามว่าฉบับบาลีมันก็ผิดมันก็ใช่อีกเหมือนกัน
เขาตีอย่างนี้ก็เลย
คืออันนี้เราจะไปตีในหลักใหญ่ไม่ได้เพราะว่ามันก็เหมือนกับพิมพ์หนังสือเนี่ยมันจะต้องมีผิด ภาษาบาลีเหมือนกัน บางคำเนี่ยผิดชัดๆเลย เวลามาแปลแล้วคนแปลก็รู้ก็เห็นว่ามันน่าจะผิดแต่บางทีท่านก็ยังฟุตโนตไว้ เพราะบางทีเนี่ยผิดเห็นชัดๆเลย หลาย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 ตัวด้วยกันนะครับผิดเรื่องการเรียงอักษรเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งอันนี้มันเป็นผิดในระดับของผู้ทำผู้พิมพ์การพิมพ์นะครับ แต่มันก็ดีตรงที่ว่าเรามีพระไตรปิฎกพิมพ์กันหลายครั้งและก็หลายประเทศ ก็เลยเป็นเครื่องยันแล้วก็มีอรรถกถาเนี่ย เวลาท่านแก้เนี่ยครับอันไหนที่ ผิดคือพิมพ์ผิดเนี่ยมันจะไม่รับการอรรถกถา อรรถกถาจะระบุไว้ด้วยคำนี้แก้แบบไม่ระแวงว่าตรงนั้นบาลีว่าอย่างนี้ แต่ในชั้นอรรถกถาชั้นหลังนั้นบางทีก็มีเขาผิดทางการทางพยัญชนะมาแต่อดีตเหมือนกัน ว่าบางทีเนี่ยท่านบอกเลยว่าคำนี้บางทีเคลื่อน ปาฐะใช้คำว่าปาฐะเคลื่อน นี่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะเวลาจารย์เนี่ยก็มีเคลื่อนบ้าง ในเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหลักใหญ่เนี่ย ก็ยังนับว่าสืบ ต่อกันมาจากแต่สมัยเก่า
ชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อที่จะพูดถึงเปอร์เซ็นต์นี่นะครับพูดคนเดียวไม่ได้อะ
เรียนคาอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องแบ่งพูดว่าจะเอา ตรงแง่ไหนนะครับ เอาตรงแง่ไหนว่าตรงแง่ที่ ไม่ใช่พุทธพจน์เลยปลอมเข้ามา อันนี้อย่างหนึ่ง หรือว่าเป็นคัมภีร์แต่งข้างหลังแต่พ่วงเข้ามาเป็นพระไตรปิฎกนี่อย่างหนึ่ง ถ้าอย่างคัมภีร์ชั้นหลังเนี่ยหรือ คัมภีร์สมัยพุทธกาล แต่ไม่ใช่คำพุทธพจน์แต่งขึ้นทีหลังเรายกเว้นพวกสาวกเทศนาในสมัยพุทธกาลมีพุทธเจ้ารับรองนะ ก็อย่างเช่นมิลินทปัญหาพม่าพ่วงเข้าไปในส่วนของขุททกนิกาย อันนี้เกิดทีหลังแน่ พระองค์ ผู้รจนาก็ไม่ใช่พระสมัยพุทธกาล และอย่างนี้ไม่มีปัญหาเพราะมันประกาศตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ในวินัยปิฎกจะมีคำขยายความซึ่งท่านถือว่าเป็นคำของพระอุบาลีขยายทีหลัง ก็เก็บเข้ามา เพราะฉะนั้นคำว่าพุทธพจน์แท้ๆเนี่ยความจริงผู้ทำพระสังคายนาพระไตรปิฎกเขาก็รู้ว่าแท้ๆอยู่ตรงไหนแล้วล่องรอยก็บอกตัวเอง แล้วก็ตรงไหนเป็นของคำคนอื่นล่องรอยก็บอกตัวเอง อันไหนเป็นคัมภีร์ที่รจนาที่หลังก็ประกาศตัวเองอยู่ แต่การรวมเป็นพระไตรปิฎกคือนั้นไม่ได้ ตั้งหลักเพียงแค่ว่าเอาแต่เฉพาะคำพระพุทธเจ้า แต่เพียงผู้เดียว แต่เขารวมหมดรวมเพื่อให้เป็นแหล่งคือทั้งพระพุทธเจ้าและบุคคลที่เกี่ยวข้องพุทธเจ้า ผลงานของพระเจ้าและบุคคลที่เกี่ยวข้องพุทธเจ้าได้ทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องแยก ให้ชัดให้คนเข้าใจเพราะบางทีคนยังจะนึกตั้งเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นคำพระพุทธเจ้าโดยตรง ใช่ไม่ใช่
ค่ะเราต้องปฏิเสธอย่างไร
เพราะฉะนั้นคนปฏิเสธเนี่ยต้องคุยกับคนปฏิเสธนะครับว่าเขาปฏิเสธตรงไหนเพราะอะไร เราก็ชี้แจงก็เป็นจุดๆ แล้วปฏิเสธถามว่าแล้วคุณรับอะไรอ่ะ